ไปตะลุยกิน street food ที่ไต้หวันกัน
ไต้หวันที่หลายคนอาจจะนึกถึงก็แค่ชานมไข่มุก แต่ความจริงแล้วยังมี ของอร่อยที่ซุกซ่อนอยู่อีกเพียบ ง่ำ
ตลาดใหญ่มาก ยาวเฟื้อยแบบไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่อาหารทั้งนั้นเลย
Enjoy Eating กับอาหารไต้หวันที่มาถึงถิ่น ไม่กินได้ไง
ว้าว น่ากินมากๆ อร่อยมาก
คือเขาปรุงด้วยอะไรไม่รู้แต่แบบ
อร่อยเนอะหอยบอมอร่อยมากเลยอ่ะฉันอยากซดซุปอ่ะ
เอ้ย
เปิดประสบการณ์ใหม่กับของที่ไม่เคยกินที่ได้ลิ้มลองจนต้องอุทานออกมา
โอ้ทุกคนดูร้านนี้ อาหารดูแปลกมากเลยอ่ะ มันคืออะไรน่ากลัว ด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทันแกเอง จงกลายเป็นควายซะ
สักทีดีไหม
โอ้ เชี่ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยคลิปนี้ตะลุยกิน
โอ้ลืม
มาไปตะลุยกิน street food กันที่ไต้หวัน
เอาอย่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบิดดันฟังเพลงแบลแบลแบลเปิดอะไรมาวันนี้ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงขณะนี้กำลังเดินทางอยู่ที่ไต้หวันซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงก่อนหน้าหรือหลังจากที่เราไปมีประสบปัญหาอยู่บนภูเขาที่ไต้หวันมาแต่เป็นว่าตอนนี้เราอยู่ในเมืองแล้วและคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกิน street food ที่ไต้หวันกันอย่า
แสบตา
แกชอบ shot feel ฉันเสมอเลย
แน่นอน
จะบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนเห็นว่าเราอะไปเที่ยวหลายๆประเทศใช่ปะเราก็ชอบแบบไปกิน street food เว้ยซึ่งจริงๆแล้วอะหนึ่งในสถานที่ที่เราอะอยากมากินมากที่สุดอีกที่หนึ่งก็คือที่ไต้หวันและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะชงกี Night Market นี่จะเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวที่นี่นะคะเหลืออยู่
ซอนกรี
1,000 ถ้วนก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเงินที่เราเหลือ 1,000 เนี่ยมันกินอะไรได้บ้างนี่ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดที่ไต้หวันก็คือชังซี meat sandwich 你好 one
What?
yeah one
Spicy.
spicy spicy เขาบอกว่าเมนูเนี้ยมันจะคล้ายๆกับหมั่นโถที่ใส่ไส้เข้าไปอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเพื่อนบอกมาอีกทีหนึ่งนี่ดูเดี๋ยวเขาใส่พริกเข้าไปแบบใส่แล้วใส่อีกโอเค thank you นี่โอ้โห ว้าวน่ากินมากๆชิ้นนี้นะคะสนนราคาอยู่ที่90นะ1ไต้หวันก็คือ1บาทไทยนั่นแหละ อย่างแรกเลยก็คือเปื้อน มันเหมือนเป็นแป้งแบบแป้งกรอบๆแล้วมันก็เป็นแบบเส้นๆเห็นปะแล้วมันเหมือนมันใส่ขาหมูเหรอ ก็ใส่ผักเว้ย แล้วก็แบบมีความเผ็ดของแบบพริกไต้หวันอะแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือแป้งเว้ยกินชิ้นเดียวน่าจะอิ่มละ โห แทงน้ำส้มแบบอลังการมากเวอร์ sorry วันทุกคนเทียบกับมือของฉันนั้น แทงน้ำส้มคือแบบใหญ่โตมโหฬารอะไรได้ขนาดนี้ ประมาณ 75 ว้าว เชียเชีย75 บาท ก็แพงนะ ถ้าพูดถึงน้ำส้ม แต่ถ้าน้ำส้มสดก็ไม่แพง Thank you ก็เป็นน้ำส้มแบบส้มหวานๆ ปกติทั่วไปไม่ได้มีความเปรี้ยวด้วยนะ เป็นส้มหวานอย่างเดียว
ก็ดีดิ
แต่กินแล้วสดชื่นอ่ะ เหมาะสำหรับ street food อย่างนี้แหละ คือกินแล้วหิวน้ำก็จัดน้ำส้มไปเลยค่ะ เอ้ยบอมนี่คืออะไรเนี่ย มันเหมือนแบบเป็นของเล่นกึ่งกึ่งงานวัดเนาะ อ๋อ มันคือแบบกดแล้วมันก็จะยิง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Last
one
one ครับแต่ก่อนโอเคครับโอเคครับ
ได้ one
one box
one box how much 50 50 บาทเลยเห
มัวตัวไปหมด
รอ
One three bucks 100
อ๋อ one only one อย่า
โอเค
นี่เขาจะได้บัตรอันนี้มา 50 บาท
Over you can take small toy one toy
อ๋อ ถ้าเรา เล่นอ่ะ
yeah right
คือแลกอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเลย ถ้าเราเล่นหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าเราได้แต้มยิ่งสูง ยิ่งรางวัลใหญ่ อ๋อ ก็คือฝีมือ 50 บาทได้ของแน่นอน เดี๋ยวขอเลือกก่อนว่าเล่นเกมอะไรดีเอาไหนดีอ่ะ
Can you shoot?
อ๋อ shoot โอเค
Shoot.
this one
Okay, here. Okay,
เอาละเป็นการเล่นของเล่นงานวัดที่ไต้หวัน คิดว่าน่าจะต้องใส่แล้วก็ยิงมันลงไป แล้วก็ พอโดน
Free here.
ฮะ
You get free.
ฟรี แถมเหรอ ฟรี โอ้ my god เขาแถมให้
เอาอีกแล้ว
ทำไมคนไต้หวันน่ารักจังเลยอ่ะโหโหโหโอ้
ดอกแรกก็โดนเลยเหรอ
คนอะไรแม่นขนาดนั้น โอ้ โอ้ คนแม่นทุกคน นี่คือ3เม็ดแรกเท่านั้นนะ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยเชี่ย สนุกเหมือนกันนะเนี่ย อ้ายโดนเว้ย
คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
Very fun นะคะ
ไอเด็กคนนี้มันไม่ยอมหนีจากตรงนี้เลย
คือถ้าประเทศไทยอ่ะมีสิ่งเนี้ย ฉันอ่ะคือเจ้าของ
เฮ้ยคลิปนี้ตะลุยกิน
อ๋อลืม แต่ขอแป๊บนึง
เฮ้ย
อ๋อ
ฉันชอบความลุงที่แบบว่า
ถ้าบ้านเราก็จะคือคุณลุงใจดีคนนึงอะที่แบบชอบเล่นกับเด็กอะแล้วก็จะแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ยเขาคือคนนั้นเลยเว้ยคุณลุงอะ
เออ
โอเค
บอ 来来，哦
อ๋อ
，take one, big hey big take one here,
take one มี
hey yeah 啊。
อ๋อ โอ้ อันไหนก็ได้ในนี้หรอ โอ้ very good
แม่งได้โคตรใหญ่
เฮ้ย50 บาทได้ทั้งความสนุกได้ทั้งของเล่นอย่างนี้เลยหรอเฮ้ยน่ารักจังเลยอะลุงฉันเอานี้ละกัน ฉันอยากจะเป็นเจ้าหญิง โอเค I take this one thank you thank you เฮ้ย มี
เอ้
เฮ้ยบางทีคุณลุงอะก็ใจดีเกิน
พูดไม่รู้เรื่องหรอกแต่ให้อย่างเดียว
บางทีอะ ฉันก็อายเหมือนกันนะ
You are angel.
I am angel.
Yeah.
Oh, with this one.
Okay. Bye bye.
Oh, thank you, thank you.
Give me bye. Thank you.
Oh,
Bye bye.
I love Taiwan.
<laughs>
Taiwan is very good.
You come from?
Thailand 泰国泰国
啊，泰国。哦，OK。
Oh, thank you.
哦。
Thank you.
ตอนเนี้ยคนข้างหลังอะคือมองหมดแล้วนะ ฉันจะมาตะลุยกินหรือฉันมาเป็นมีมให้ทุกคนเขาตลกฉันเนี่ย ด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทัณฑ์แกเอง
จบแล้วหนึ่งคลิปพลอยไม่ได้ไปไหนเลย จะใส่จริงเหรอ
ดูสภาพฉันตอนนี้ ทุกคนงง ฉันก็งง คุณลุงน่ารักเกิน ด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทัณฑ์แกเอง ปิ้ว จงกลายเป็นควายซะ อ๋อไม่ เป็นอยู่แล้ว
สักทีดีไหม
เฮ้ยลุง มีตุกตุกอยู่ที่ไต้หวันด้วย พร้อมพระพิฆเนศแล้วก็มีภาษาไทยว่า ขอบคุณค่ะ ไอชาตรามือที่บ้านเราอะคนไต้หวันชอบมาก มันคือ the best เลยเวลาเขาไปนะเขากินวันละ2แก้วอะไรอย่างงี้ โอ้ทุกคนดูร้านนี้ one again one คือร้านนี้มันเป็นร้านแบบเป็นแป้งใส่ถั่วลิสงพร้อมไอติม3ลูก อ๋อเนี่ยทุกคนมันเขาใส่ผักด้วยนะใส่ผักชีกับไอติม แล้วก็เอาอันเนี้ยมาถูถูถูด้วยเครื่องนั้นน่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นฟอยล์แบบนี้ ดูดิ อาหารดูแปลกมากเลยอ่ะ ดูดิแล้วก็ใส่ผักลงไป อ๋อเขาก็ม้วน มันจะกลายเป็นของคาวหรือของหวาน Thank you นี่ เป็นแป้งบางๆห่อไอติม ใส่ถั่วลิสง แล้วก็มีผักชี เย็น อย่างแรกเลยคือถั่วลิสงอ่ะหอมขึ้นมาเลย มันจะเหนียวเหนียวด้วยแป้งข้างนอก แล้วผักชีอ่ะมันจะตัดความหวาน เก็ตปะ
เข้าใจ
คือมันหวานทั้งอันแล้วผักชีมันจะมาตัดหวานให้มันเข้ากันได้อย่างดี อร่อยมาก มันหอมถั่วมากอ่ะ ลุง
อะไร
น่ากิน
เดินไม่ถึง3ก้าวเลย
ว้าว
Hello, you want takoyaki?
ฮัลโหล อ๋อ มันคือทาโกยากิ How much?
Six piece 100.
อ๋อ 6 ชิ้น100โอเค
You can mix.
mix three three
Okay.
อ๋อทุกคนคือแบบดูนี้ดิ scallop น่ากินมาก ว้าว Oh, no need plastic bag. No, no need. Yeah, thank you.
Very hot. Be careful.
Oh, very hot. และนี่ก็คือทาโกยากิ ทาโกยากิของเขามันไม่ใช่เป็นกลมๆเหมือนที่ญี่ปุ่นว่ะ มันจะเป็นแบบครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย ดูดิเห็นปะอ่ะเดี๋ยวลองชิมแล้วกัน 6 ชิ้น 100 บาท
เป็นไง ชอบ หน้านี้แล้ว
Say very hot. I say very hot.
ผมรอมัน2 นาทีอยู่ตอนนี้
คล้ายๆทาโกยากิแต่ว่าเผ็ดเพราะเขาใส่ผงหม่าล่าเข้าไป
อืม
มันก็เลยจะเผ็ดขึ้นมามากๆ แต่ของญี่ปุ่นนี่มันจะมีความแบบโรยสาหร่ายเลยใช่ป่ะ แต่เราอะสั่งสุด มันเหมือนเป็นฟิวชั่นระหว่างแบบไต้หวันกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ย มันก็เลยจะเผ็ดแล้วก็ร้อน แต่ scallop เมื่อกี้ไอหอยเชลล์เมื่อกี้สดมากๆ แต่กินชิ้นเดียวแล้วอิ่มเลยอะมันแน่นมากเลยอะ
รวมๆแล้วดี
Thank you, very delicious, very yummy, but it's very hot too. <laughs> ลุงนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบปลาหมึกกรอบใส่ตู้เยอะๆอ่ะ เฮ้ย มันมีภาษาไทย ซอสสูตรพิเศษ ชาทรายกระเทียมสับ เป็นภาษาไทยที่ไม่เข้าใจความหมายอยู่ดีว่าแปลว่าอะไร เราสั่งแล้วกันแต่อยากรู้ว่าคืออะไร เราจะได้เข้าใจว่าคืออะไร One
วันอย่างเดียวอะวันอย่างเดียว
Can sit here 200 200 for one. โอเค โอเค
นี่ก็ได้
อุ้ย200 บาทเลยนะบอม
ปลาหมึกมันแพง
เอาเรื่องเหมือนกันนะราคาอันเนี้ย ทุกคนดูหน้าตามันดิ ไม่น่าเชื่อว่าร้านหนึ่งร้านจะขายแค่ปลาหมึกกรอบ ไม่คิดว่าปลาหมึกกรอบมันจะกลายเป็นเมนูสำหรับร้านหนึ่งร้านได้
แล้วผัดใส่กับอะไรอะ ผัดใส่กับอะไร
น่าจะใบสะระแหน่ปะใบมิ้นท์เหรอ ไม่รู้คือเหมือนตอนเมื่อกี้ที่เขาทำอ่ะเหมือนเขาเอาใบเนี่ยไปบดเว้ยแล้วตอนที่เขาบดอ่ะกลิ่นหอมแบบฟุ้งเลยอ่ะกลิ่นหอมฟุ้งแบบฟุ้งเลย
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะว่าอีเมนูเนี่ย200 บาทเนี่ยมันเป็นอะไรนะ อร่อยมาก อร่อยมาก นุ่มแต่ซอสอะ ซอสเหมือนเส้นหมี่ผัดฉ่าบ้านเราที่เอามาคลุกเคล้าแบบเข้มข้นเข้มข้นมีความเค็มมีความหอมของใบสะระแหน่ปลาไม่แน่ใจก็ปลาหมึกที่กรอบมันกินได้เพลินๆเป็นของกินเล่นได้แล้วก็อร่อยมาก
โดนไปกี่บาท
200 บาทแกชิม เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อเดี๋ยวฉันชอบคนเดียววะ
ไม่แน่
เออ ช่วยชิมเป็นพยานหน่อยดิ อร่อยไหม
เนี่ย
อร่อยปะ
อร่อย คือเขาปรุงด้วยอะไรไม่รู้แต่แบบ
อร่อยเนอะมันเหมือนเขาใส่ซอสอะไรไม่รู้เว้ยที่มันแบบกินได้เพลินๆอะ
มันอร่อย มันอร่อยด้วยปลาหมึกด้วยนะมั้ง
ใช่ปลาหมึกมันดีเว้ย
อืม
คือปลาหมึกมันกรอบมันกรุบแล้วซอสอร่อยแล้วใบมิ้นท์มันหอม
ยอด
<laughs> กินไปขนาดนี้เดี๋ยวตังค์เท่าไหร่
ประมาณ500 600
300กับอีก 10 บาท
เฮ้ย
อันลอเล่นอ้าวไม่ใช่พี่ลุง เหลือ300จริง
ตังหล่นไหมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
เฮ้ยเนี่ย50 บาทแต่ทาโกยากิมันเท่าไหร่นะ 100พร้อมกันเลย
100
ว้าวมันสั่งยังไงอะลุงพี่ชวน
เฮ้ย
อ๋อหยิบกะละมังมาใส่สิ่งที่อยากกิน ฉันจะเอาเผ็ดอันนี้ เอาอันนี้โอ้ยมันน่ากินหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาอะไรอีกดีสักอย่างหนึ่ง
นี่ชิ้นนี้
นี่หรอ
เอออะไรไม่รู้
มันคืออะไรน่ากลัว
ไม่รู้
นี่กินไปดกเบียร์ไป
เอ้ย
อะไรมาจะเท่ได้ขนาดนั้นนี่คือแบบเป็นเหมือนเอาของมาต้มต้มต้มแล้วเขาก็ขายได้อย่างรวดเร็วคือแบบทุกอย่างมันดูสะอาดได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย หน้าหมา เชียเชีย thank you
ใส่ถุงต้องไปหาที่นั่งแล้วแหละ
110 บาทไม่น่าเชื่อว่ามันจะราคาแพงได้ขนาดนั้นเนาะมันเหมือนแบบเอาของมาต้มต้มต้มรวมกันแต่ขายได้100 กว่าบาทแน่ ตลาดใหญ่มากยาวเฟื้อยแบบไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่อาหารทั้งนั้นเลยแล้วทุกคนร้านแต่ละร้านอ่ะเหมือนเขาคัดมาที่เป็นคนละเมนูเว้ยอย่างตลาดบ้านเราใช่ปะทุกร้านมันจะมีความขายของคล้ายๆกันก็คืออ่ะยำส้มตำน้ำปั่นอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเหมือนเขาคัดมาแบบทุกร้านต้องขายคนละเมนูห้ามซ้ำกันอะไรเราก็จะเห็นแบบบางร้านขายแค่แบบปลาหมึกกรอบหรืออะไรที่แบบแค่เมนูเดียวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าใครที่ชอบกินอะไรแบบเยอะๆอ่ะเราว่า street food ที่นี่เลิศโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวน้องคนเมื่อกี้นะคะในราคา110 บาทนะว่ามันเนี่ยรสชาติเป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงแพงจังโดย packaging ของเขาก็คือเป็นถุงมาให้เลยนะให้เรากินแบบในถุงแบบนี้นะคะซึ่งก็ประหลาดดีเนาะเราจะมาลองชิมกัน
เล่นมุกหรืออะไร
เจ็บหัวใจ เล่นไปก็แบบ นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมน้องคนนี้ โอ
อัน้นี้ไก่หรือเป็ดอ่ะ
ย เป็ด
เหรอ
เขาเรียกว่าเป็ดต้มเมื่อกี้นี้เดี๋ยวมาชิมกันเท่าที่สังเกตก็คือเขาไม่มีซอสไม่มีอะไรมาให้เลยนะกินแบบ
อ๋อ ก็คือน้ำ
สูตรเขาเลยอ่ะ แก
เป็นไง
น้ำซุปดีมากไม่เชิงไข่พะโล้เว้ยแต่มันคือเหมือนแบบตุ๋นจนหอมตุ๋นจนหวานตุ๋นจนแบบอุ้ยทุกคนมันดีมาก หอยบอมอร่อยมากเลยอะไม่รู้ว่าน้ำซุปคืออะไรวะแต่มันเข้าไปในเนื้อแบบเนื้อของเห็ดเนื้อของเป็ดเนื้อทุกอย่างอร่อยมากเลยอะ
แสดงว่า110 บาทที่คุ้มแหละเพราะอร่อย
ถามว่าคุ้มไหมเราว่าเราให้ประมาณแบบ70 บาทถ้าไปเมืองไทยนะ
70เหรอ
เราว่า100 นึงก็ยังแอบแพงอยู่กับแบบ packaging แบบนี้นะพูดตามตรงฉันอยากซดซุปอะ
เอ้ย
แต่มันซดไม่ได้อะ packaging กินยาก
เขาก็ใส่ถุงมาให้กลับไปกินบ้านปะวะ
เอาเหรอ
เออ
ฉันอยากซดซุปว่าซุปอร่อยมากเลยอะดีไม่ผิดหวัง โหน่ากินมาก
แล้ว
ทุกคนเอาจริงๆป่ะตอนนี้ตังค์เหลือ200 บาทแต่กินไม่หมดอ่ะคืออิ่มแล้วอ่ะฉันจะปิดจบด้วยการซื้อผลไม้แล้วก็น้ำร้านนี้เลยร้านผลไม้นี่ฮาว
你好呢？
อ๋อ4 ห่อ 100อันนี้
这个吗？好，
อ๋อสาลี่โอเคอันนี้
好好好，
เอาฝรั่งอันนึงแตงโมอันนึงที่ไทยก็ห่อละ
这个没
20 บาท Thank you
谢谢你，谢谢你，
เชียเชีย
好，谢谢。
เขาขายกันห่อละ25 บาทนั่นเองทุกคนก็คือถ้าที่ไทยตอนนี้ก็ห่อละ20 บาทปะเห็นป่ะทุกคนค่าครองชีพมันมีบางอย่างที่มันใกล้เคียงกันเว้ยซึ่งถ้าเทียบกับแค่ผลไม้ใช่ปะอันเนี้ยเขาขายห่อละ25 บาทแพงกว่าไทย5 บาทแต่เหมือนค่าแรงเขาอะที่เนี่ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ 25,000 มั้งเท่าที่ดูจากในเน็ตนะค่าแรงเขาได้เยอะกว่าไทยประมาณแบบเกือบเท่านึงเหมือนกันนะไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงเพราะค่าแรงเขาก็แพงเหมือนกัน
ใช่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ควรจะเป็นเว้ยไปเดี๋ยวเหลือ100
อืม
บาทไปซื้อน้ำคนละแก้วดับกระหายนิดนึง
ดีเพราะว่าพลอยเอาตังค์ไปเล่นเกมแล้วก็ซื้ออะไรมั่วซั่วไปหมดแล้ว
ไม่อยู่ในงบ
เล่นเกมไม่ใช่ของกินค่ะ ไม่งบเหรอคะ
แต่สิ่งที่เราเรียนรู้จากการมาเดิน street food ที่เนี่ยอย่างแรกเลยคือสะอาด
อ่าสะอาดใช่
อย่างที่สองคือร้านอาหารไม่ซ้ำกัน
ใช่
มันมีตัวเลือกให้เราได้เลือกกินเยอะและอย่างที่สามก็คือราคาที่ดีเท่าที่เราไปเที่ยวมาใช่ปะเราอะชอบ
อืม
street food ประเทศไทยสุดแล้วมันอร่อยราคาถูกอะไรเงี้ยแต่พอมาเดินที่เนี่ยอันเนี้ยเป็นคู่ท้าชิงได้มีความรู้สึกว่าอาหารหลากหลายราคาโอเคแล้วก็สะอาดขอรีวิวก่อน
อืม <laughs> พูดท้าจริง อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มผลไม้
ผงมาม่าปะเนี่ย
มันเหมือนพริกเกลือบ้านเราป่ะเราขอชิมก่อน
เอาดิ
ฉันสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้ที่ลุงเขาเอามาให้แล้วแต่ทุกคนดู packaging นะนี่คือผงที่เขาซีลมาอย่างดีเห็นปะเนี่ยมันคือความสะอาดเว้ย
เฮ้ยชิมก่อนไหมชิมก่อนแล้วค่อยเทไหม
มาฉันเทเลย
เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วถ้ามันกินไม่โอ้โห
โอ้ พริกเกลือ
เกลือเลย
อ๋อมันคือพริกเกลือโอ้ยเพิ่งรู้ว่าบ้านเขาก็มีพริกเกลือเวลากินผลไม้เหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม เป็นไง
อร่อยโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะมาพามาเปิดโลกตะลุย street food ที่ไต้หวันนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็แนะนำเลยใครมาไต้หวันต้องมาเดิน night market ที่นี่สนุกจริงได้เรียนรู้จริงเปิดมุมมองจริงอะไรเงี้ยชอบมากโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย